Set and action.
เนี่ยของมึงเนี่ย
มึงก็ไม่อยากจับกูแท็กซี่
มึงมาจับกู
มึงอะ
มึงอย่ามาทำกู
ตามมาตาเรียก
มึงน่ะบ่น่ารักกับกู
มึงคือว่าเดี๋ยวมึงนี่
มึงหันมานี่
แจ็ครอบซื้อเด้อแม่กูกับแม่มึงกับเบิ้งด้วยเด้เนี่ย
รอบซื้อหนูมันใช้เต็มที่เลยผ่านหลังไงๆเพิ่นติดต่อมา
พ่อกับแม่กูเริ่มสิว่าเสียกูแล้วตอนนี้
เพิ่นเสียมึงอยู่ดอกมึงพาไปบ้านเรื่อยๆอยู่
พาเอียงไปพาปูไปกินต้มไก่เรื่อยอยู่ครับไป
ยังไม่คัดนะคะ อันนี้ยังไม่คัดเล็กต่อไปยังไม่คัดนะคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยัง
มึงเห็นไอ้วี่บ่ตะกี้
เอายัง
มึงเห็นแม่วี่บ่
เขียนโย
เห็นแล้วไปใส่ละเถอะ
ล็อกแอปโย
Cut.
ครับครับครับ